มาครับพี่น้อง มื้อนี้พามาปะยางรถครับผม ปะยางปะสติมครับพี่น้อง ตอนนี้ขั้นตอนนี้กดขอบมันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ไล่กดขอบยางมันลงไปก่อนครับ กดมันลงไปครับพี่น้อง ไปแบบทุกขั้นตอนนะครับมื้อนี้พี่น้อง นี่ครับผมไล่ไปครับ หมุนไปครับ หมุนไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ไล่กดไปเรื่อยๆขอบมันครับผม เส้นนี้รู้สึกว่าขอบยางมันปีเก่าครับพี่น้อง มันจะแข็งน้อยๆครับ ขอบยางมัน พอเรากดรอบแล้วเราก็ยกขึ้นแท่นนะครับพี่น้อง เหยียบครับพี่น้อง ล็อกเครื่องล็อกครับพี่น้อง นี่ครับผม เสียงรถดังรบกวนนี่นะครับพี่น้อง นี่ครับ ดึงตัวงัดเข้ามาหาครับพี่น้อง งัดขึ้นมาครับพี่น้อง ชึบ หมุนครับ เหยียบให้ไดหมุนครับพี่น้อง นี่ครับผม เหลือข้างล่างครับพี่น้อง ยกข้างล่างครับ งัดขึ้นมาครับ บ่ได้ครับพี่น้อง หมุนขึ้นไปหน่อยครับ ขอบมันแข็งครับพี่น้อง เอาไหมครับ หมุนขึ้นมาครับ หมุนมาเรียบร้อยครับ นี่ครับพี่น้อง ขั้นตอนนี้ก็หาแผลครับพี่น้อง ตั้งยางไว้เทิงจั่งซี้นะครับผม คันล้อแม็กงามๆก็หาผ้าฮองแหน่เด้อครับพี่น้อง ต้องหาผ้าฮองให้ลูกค้าครับผม ซั้นก็เอาไปเจียหม่องใหม่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หมุนหาแผลครับพี่น้อง เจอแผลแล้วก็ชอล์กวงไว้ครับพี่น้อง นี่ครับ ชอล์กวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ตะปูน้อยๆพี่น้อง ฮูน้อยๆ น้อยๆ พี่น้องเอ้ย นี่ครับผม หลังจากที่เราเอาชอล์กมาร์กไว้แล้ว วงกลมไว้แล้วครับพี่น้อง ขั้นตอนทำการเจียต่อเลยครับพี่น้อง เจียให้มันเรียบครับผม นี่ครับผม เจียไปเรื่อยๆครับพี่น้อง บ่ต้องกดลึกครับ บ่ต้องกดหลายครับพี่น้อง โอ้ เสียงรถดังรบกวนเก่าแหน่เด้อครับพี่น้อง นี่ครับผม เจียไปเรื่อยๆครับ เจียให้มันเรียบ บ่ต้องกดครับพี่น้อง ให้มันเรียบครับผม มันไปเองมันเลยครับเนี่ยครับผม ใกล้สิได้แล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม เจียไปเรื่อยๆครับพี่น้อง แบบบ่ต้องอิหยังเลยครับพี่น้อง มื้อนี้ไปแบบละเอียดเลยครับผม เจียสำเร็จแล้วก็ทากาวครับพี่น้อง นี่ครับผม กาวที่ผมใช้อยู่ก็กาวเขียวเลยครับพี่น้อง นี่ครับผม ทากาวทิ้งไว้ให้มันหมาดครับพี่น้อง จั่งค่อยเอาแผ่นสติมปะลงมาครับ หูน้อยๆพี่น้องแผลนี่ครับผม นี่ครับผมกาวมาแล้วก็แผ่นสติมปะลงมาครับพี่น้อง เอามือรีดก่อนครับ มือรีดแล้วก็ใส่เตารีดครับมีเตารีดครับพี่น้อง รีดขอบรีดอย่างให้มันลงสนิทครับพี่น้อง นี่ครับผมไล่ขอบก่อนครับอันดับแรก ไล่กลางไล่กลางออกไปหาขอบอีกฝั่งหนึ่งก่อนครับพี่น้อง นี่ครับผม พอมันสนิทดีแล้วก็เฮาก็รีดครับพี่น้องรีดครับผม รีดสติมนะครับพี่น้องบ่แม่นรีดอย่างอื่นครับผม นี่ครับผมรีดเข้าไปครับพี่น้องรีดเข้าไปครับพี่น้อง เขาเบิ้งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยเด้อครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันครับผม มื้อนี้ก็ทำงานครับพี่น้อง นี่ครับผมสำเร็จแล้วครับผม นี่ก็ใส่วิชาปลุกเสกเนี่ยจังน้อยครับพี่น้องเนยครับผม เนยทาขอบจักหน่อยครับรอลื่นครับพี่น้อง นี่ครับผม ทำการย่อนลงไปครับพี่น้อง มาประกอบเข้าไปครับบัดทีนี้ปะเจียสตรีมเรียบร้อยแล้ว หมุนลงไปครับเรียบร้อยปุกรุก ขั้นตอนต่อไปก็งัดซอยจากน้อยเนี่ยครับพี่น้องชืบ กดหมุนครับพี่น้อง ปึ๊บเรียบร้อยครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปก็เติมลมครับพี่น้อง หัวเติมลมมาครับเสียบเข้าไปครับ ขึ้นขอบก็จะดังปังพี่น้องไม่ต้องตกใจครับ นี่ครับผมเติมที่35ครับผม เติมครับเติม ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ลูกศรนะครับพี่น้องเติมจักหน่อยกันครับ ขึ้นขอบแล้วก็เอาลูกศรหมุนใส่ครับพี่น้อง ลืมเด้อครับพี่น้องเฮ็ดโตมีค่าอย่างไรก็มีค่านะครับแชร์ให้ผมหน่อยเด้อครับพี่น้อง นี่ครับผม เติมเข้าไปครับพี่น้องเติมเข้าไปครับ35พอครับ สำเร็จครับปิดฝาให้ลูกค้าครับพี่น้อง นี่ครับผม เรียบร้อยครับบ่ยากครับพี่น้องเอ้ยสู่การสู่งานก็สู้ๆครับ เช็คแผลครับพี่น้องหัวบ่ครับเช็คแผลได้ไปเป็นรูปหาเลขครับพี่น้อง นี่ครับผมเรียบร้อยครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องเยี่ยมเยี่ยมมาท่านหวัดดีครับผม